เราพยายามให้เด็กเชื่อตามที่ผู้ใหญ่พูด ไม่ได้ให้เด็กลองผิดลองถูก คือเราต้องพยายามจี้ให้เด็กคิด ให้เด็กสงสัยไม่ใช่ว่าให้เด็กเชื่อตามที่เราบอก
ตรงเนี้ยแหละ เออ แล้วมึงก็ นะคะก็มาตรงนี้ มึงช้าๆหน่อยก็ได้ เออ
ก็ชื่ออาจารย์อนุรักษ์บุญมีนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนโพหักวงสมบูรณ์ราชอุปถัมภ์ สอนภาควิชาคอมพิวเตอร์ครับ การศึกษาไทย ถ้าในสายตาความคิดผมเลยเนี่ย การศึกษาไทยเป็นการศึกษาที่โดนบังคับ ถามว่าเด็กบางทีก็ไม่ได้อยากมาเรียน ครูบางคนก็ไม่ได้อยากมาสอน ถามว่าในเมื่อเราโดนบังคับเนี่ย ทุกอย่างถ้าเราโดนบังคับทำมันไม่ได้ดีหรอกครับ การศึกษาคือถ้ายังเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พัฒนา คือมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะว่าตราบใดที่ยังเป็นคำว่าการศึกษาภาคบังคับ ก็คือบังคับทุกอย่างตั้งแต่เรื่องทรงผมเครื่องแต่งกาย เวลาเรียนเวลาสอน คือไม่มีอะไรที่ให้เราเป็นอิสระเลย ถ้าอิสระจริงคุณต้องบอกว่าโอเคนักเรียนสามารถนักเรียนคุยสามารถคุยกันได้ว่าจะเรียนตอนไหน คือตอนนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยวิชาที่เด็กไม่ชอบเลยเนี่ยคณิต อังกฤษ ฟิสิกส์เคมีชีวะ ซึ่งวิชาพวกนี้มีโรงเรียนเปิดสอน ถูกไหมฮะโลกสถาบันกวดวิชาสอนพวกนี้
เยอะเลย
ทำไมเด็กยอมเสียเงินไปเรียน ทั้งที่เด็กครูนักเรียนว่าวิชาพวกนี้เด็กไม่ชอบแต่เด็กยอมเสียเงินที่ไปเรียน
อ่า
ทีนี้ถ้าเด็กไม่มีความสนใจ คือไม่รู้ว่าจะมาเรียนทำไมมาเพื่อมาเรียนแต่เขาไม่อยากเรียนอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากมานะแต่ถ้าเราหาจุดดึงดูดว่าเนี่ยเขาจะต้องมาทำสิ่งนี้ ไอ้ตัวอื่นมันก็จะเป็นผลพลอยได้ว่าเขาก็ต้องเรียนเขาก็ต้องอยู่ในโรงเรียน มันก็จะส่วนในห้องเรียนเนี่ยเราก็ต้องจัดการเรียนรู้ให้เขาอยากเรียน ทีนี้มันอินเทอร์เน็ตมันกว้างถ้าคุณอยากรู้เนี่ยคุณเปิดอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ต้องมาเรียน ทีนี้ก็คือครูก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เด็ก อยากเรียนคือเราก็ต้องครูก็ต้องมีเทคนิค เราต้องหาวิธีของเราทำไงให้เด็กสนใจเรียนกับเรา อะไรครับคืออย่างผมเนี่ยผมสอนคอมผมก็จะดึงเรื่องที่เด็กสนใจมา คืออย่างสมมติถ้าให้ทำเรื่องตัดต่อวิดีโอ เธอก็ไปทำเพลงที่เธอชอบ ทำเป็นมิวสิกวิดีโอของเธอเองอะไรเงี้ยครับ คือให้เด็กสนใจที่จะทำตรงนั้น ไม่ใช่ ครูอยากให้ทำตามความคิดครูคือเปิดโอกาสให้เด็กได้คิดได้ทำที่เขาสนใจพอเขาสนใจสิ่งที่ออกมามันก็จะดี